ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมจะเอาพระ พิมพ์ใหญ่ เอามาลงให้กับ เอฟ ซี ได้ปรับรับชมนะครับ พระพิมพ์นี้ก็ปลุกเสกโดยขรัวโต ที่ท่านมีอายุ หกสิบ ปี พระนี้สร้างในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ในสมัยนั้นท่านยังไม่ได้ รับสมณศักดิ์นะครับ พระนี้ก็ เป็นบล็อกแม่พิมพ์ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็ส่วนผสมของพระ พิมพ์นี้ก็เป็นปูน ขาวปูนภูเขานะครับ เอามา คลุกมาตำนะครับ เอามาตำมาโขกนะครับ เอามาคลุกผสมกับข้าวสุกกับกล้วยนะครับ เน้นกล้วยครับ กล้วยนะครับ แล้วก็ผสมด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ แล้วผสมด้วย ผงวิเศษนะครับ ผงวิเศษคือผงเหลือง ผงช็อกเหลืองนะครับ ผงเหลืองของท่านนะครับ ผงเรียกผงกายสิทธิ์นะครับ ผง บางท่านก็เรียกว่าผงดาวกระจายนะครับนะครับ ผงนี้ก็ ท่านทำมาด้วยจากผงผงปูนนี่ครับ ผงปูนผสมนะครับ นะครับ เป็นผงวิเศษผงช็อกนี่ครับ ผงช็อกของท่านนี่ครับ นะครับ ผสมด้วยผงพุทธคุณทั้งห้าของท่านนะครับ แล้วแล้วก็มีส่วนผสมของแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ แล้วก็มี ผงเกศาด้วยครับ พระพิมพ์นี้ครับ พระองค์นี้ประเมินราคาหาราคามีได้เลยครับ เพราะ องค์นี้ทั้งมีทั้งผงช็อกเหลืองหรือผงวิเศษนะครับ มีทั้ง มีผงเกสรนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ผมเห็นในในในกล่องผมผมคัดมามีองค์เดียวครับ ที่ว่ามีทั้งผงเหลือง มีทั้งผงเกสา มีทั้งเส้นเกสานะครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายให้ดูนะครับ พระนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ปลุกเสกโดยขรัวโต สร้างในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ เป็นแม่พิมพ์ของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับ พระพิมพ์ยุคต้นๆนี่ครับ ก็คือบางพิมพ์ก็สวยครับ ชาวบ้านบางท่านก็แกะสวยนะครับจะบอกว่าพระพิมพ์ยุคต้นนี่ก็เป็นแม่เป็นเป็นต้นฉบับนะครับ เป็นต้นแบบของพระยุคกลางยุคปลายนะครับ แล้วต่อมาช่างหลวงนะครับ ช่างหลวงสิบหมู่ช่าง เขาก็เอามาเป็นเป็นเป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็มาแกะแต่งแม่พิมพ์ให้สวยขึ้นนะครับ ให้ดูดีขึ้นนะครับ ดูครับดูสวยงามครับดูครับ ภาพนี้คือเนื้อจะผุนะครับ เนื้อจะผุนะครับ เพราะว่าเป็นปูนภูเขานะครับ ส่วนผสมก็ยังไม่ได้ที่เหมือนพระยุคปลายยุคกลางนะครับนะครับเขาก็บอกว่าพระยุคต้นนะครับ แกะปูนขาวนะครับนะครับ เรื่องจริงนะครับ ปูนขาวก็เป็นปูนภูเขาด้วยนะครับนะครับ แล้วก็มี ผสม นะครับผงเหลืองนะครับผงเหลืองคือผงช็อกหรือผงวิเศษของท่านผงดาวกระจายนะครับ นะครับแล้วก็ไม่ใช่เอามาโรยนะครับเขาผสมในเนื้อพระนะครับเดี๋ยวจะขยายดูผสมอยู่ในเนื้อนะครับอยู่ในเนื้อในเลยครับอยู่ในเนื้อในครับ นะครับส่วนที่อยู่ด้านนอกก็มีนะครับ พระที่เกี่ยวกร่อนมากครับเพราะว่าอายุการเวลาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีพระก็เริ่มกร่อนนะครับก็จะผุแล้วครับกร่อนนะครับ แล้วท่านก็มาคลุกด้วยแป้งกระเจี๊ยจันทร์อีกทีนะครับ เพื่อให้ ผงวิเศษแก้แป้งกระเจี๊ยจันทร์เคลือบทับอีกพระอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ พระพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์พิเศษนะครับเป็นพิมพ์พิเศษที่มี ราคาหาราคาไม่ได้ครับเพราะว่ามีทั้ง เส้นเกศาของท่านด้วยครับนะครับ แล้วก็มีทั้ง ผง วิเศษนะครับผงวิเศษคือผงดาวกระจายผงเหลืองดาวกระจายนะครับหรือบางท่านก็เรียกว่าช็อกเหลืองนะครับนะครับสวยงามครับเห็นไหมครับ แล้วต่อไปเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ดูนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าพระที่อายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะครับว่าเปลี่ยนแปลงขนาดไหนครับ แล้วก็ดาวกระจายนะครับครับมีรูปร่างแบบไหนนะครับถ้าเราดูอย่างนี้ก็เรายังดูไม่ชัดนะครับเราต้องขยายด้วยกล้องสโคป หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ อีกทีนะครับต้องย้ายจากเครื่องนี้ไปอีกเครื่องหนึ่งครับไปอีกจอหนึ่งครับนะครับ เพราะเรามีสองจอมีสองเครื่องนะครับนะครับ ให้ท่านดูว่าพระแบบนี้มีจริงนะครับ เป็นพระที่เราแบ่งออกมาจากในพิพิธภัณฑ์เมื่อเอามาลงสโคปไม่ มาลงเผยแผ่ให้ท่านดูก่อนนะครับเผื่อท่านไปเจอที่ไหนจะได้เก็บขึ้นมาบูชานะครับเพราะว่าส่วนมากพระแบบนี้ ไม่จะไม่มีของลอกเลียนแบบครับแล้วก็หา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 ดูชมยากครับนะครับนะครับเพราะว่าไม่รู้เขาจะไปปลอมไปเพื่ออะไรครับเพราะส่วนผสมทุกอย่างหายากยิ่งกว่าอะไรครับอย่างเส้นเกศาอย่างเงี้ยเป็นต้องสีออกมาแบบนี้นะครับแล้วผงเหลืองช็อกเหลืองเงี้ยไปตรวจธาตุออกมาก็เป็นไม่ใช่พวกไม่ใช่พวกไออัญมณีไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินไม่ใช่พวกแก้วไม่ใช่อะไรครับคือเป็นจากธรรมชาตินะครับนะครับ สวยงามครับนะครับ เรามีผงแล้วก็จุ่มด้วยแป้งคลุกด้วยแป้งกระแจะจันทร์นะครับนะครับ คลุกด้วยแป้งกระแจะจันทร์ เกศาท่านนะครับนะครับ องค์นี้หาราคาไม่ได้องค์นี้ผมต้องขึ้นคอครับต้องต้องไปเลี่ยมกรอบนะครับต้องใส่พลาสติกเลยครับ เอาพลาสติกใส่ครอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาผุครับเริ่มนะครับเขามีผงอุดหลุดด้วยครับเพราะว่าพระอายุต้องร้อยเจ็ดสิบกว่าปีก็ต้องมีเยอะ ต้องมีการเสื่อมสภาพเพราะว่าความสมัยก่อนก็สร้างพระครั้งแรกยังท่านก็จะบอกว่าไงพระของท่านยังไม่มีความคงทนนะครับเพราะว่า เพราะว่าการ การสร้างพระสมัยนั้นก็คือใช้ยึดด้วย มีกระดาษสามีหนังสัตว์มีสมัยก่อนโบราณโบราณนะครับมีทั้งอ่ามีถ้าพระสมเด็จครั้งนี้น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเคี่ยวแล้วก็ปูนหินภูเขาพวกนี้ครับแล้วก็ใช้นี่ครับ ผงช็อกเหลืองนะครับผสมผสานกันให้มีความจับตัวเกาะตัวครับนี่ครับ ก็เหมือนเราคนที่สร้างวัดวารามสมัยก่อนนะครับเขาก็ใช้แบบนี้นะครับใช้อ้อยเคี่ยวนะครับนะครับพวกกระดาษสาพวกหนังสัตว์พวกนี้ครับลองดูครับเขาสร้างการงานประติมากรรมสมัยก่อนเขาทำอะไรครับ ท่านก็เรียนรู้มาจากนี้เพราะว่าท่านก็ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวอยู่ในการบูรณะวัดวารามแล้วก็มีช่างมีช่างสิบหมู่ช่างหลายๆที่มาร่วมสร้างวัดวารามบูรณะวัดวารามมาสร้างวัดท่านก็ได้ เอาข้อมูลมาจาก เนี่ยครับคนที่สร้างวัดสมัยก่อนโบราณโบราณนะครับนะครับ แต่ว่างานของงานของพระพิมพ์พระองค์สี่เหลี่ยมพิมพ์ฟักนี้ต้องมีความประณีตนะครับเพราะองค์เขาเล็กนะครับมันไม่เหมือนงานประติมากรรมงานปั้นใหญ่ๆนะครับ นะครับ แล้วออกมาก็คล้ายกันนะครับเห็นไหมครับคล้ายกันมากครับธรรมชาติมีเม็ดเทาเม็ดนะครับเม็ดเทาเม็ดขาวเม็ดเหลืองนะมีเหมือนกันนะครับนี่ครับสวยงามครับ เดี๋ยวลงขยายให้ดูนะครับดูว่าคนที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็นคนไม่เคยพูดคนที่พูดอีกแบบหนึ่งจะได้รู้ว่ามันมันมีมันของแบบนี้มันมีนะนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลง เอาแม่เหล็กลองดูดทีนะครับว่าผ้ายุคต้นนี่ดูดแม่เหล็กหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวลองเอาแม่เหล็กลองดูดดูนะครับว่าจะดูดเปล่าครับ เพราะว่าผ้ายุคต้นเนี่ย จะมองไม่เห็นอะไรมากมายแต่ว่าเขาสามารถดูดแม่เหล็กนะครับ ลองดูนะครับ ดูดเบาๆครับเขาจะมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับเพราะว่าพระโบราณนะครับ อย่างนี้ขนาดเอียงนะครับเอียงไปด้านหลังมากนะครับนะครับ นุ่มๆเขาก็จะไม่ไม่เหมือนพระยุคปลายนะครับเขาจะนุ่มๆนะครับดูครับนุ่มๆนะครับนะครับเขาจะนุ่มๆนะครับนะครับ เขาจะไม่เพลงพางโป้งป้างเหมือนพระยุคยุคปลายนะครับ ครับผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ นี่ครับจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเห็นไหมครับ นะครับมีเม็ดกรวดเม็ดทรายที่เกิดจากปูนภูเขาปูนปูนเม็ดขมเหลานะครับปูนภูเขานะครับพวกนี้ครับนะครับปูนดำเม็ดหินดำนะครับนะครับที่ท่านเอามาแช่ มามาคั่วแล้วมาตำมาโขกนะครับนี่ครับ ปูนภูเขานะครับ นี่ ดูการยุบซุบตัวนะครับยุบยุบไปครับยุบแล้วลานน้าวนะครับนะครับดูธรรมชาติครับ นี่คือปูนภูเขาเป็นแคลไซต์ไว้ลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับนี่คือดูด้วยหลักธรรมชาติเลยนะครับ ครับธรรมชาติจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นส่วนผสมครับเห็นไหมครับ ส่วนผสมเขาเป็นอย่างนี้ครับนะครับมีขาวเม็ดขาวด้วยครับเห็นไหมครับ นะครับเม็ดขาวเม็ดเหลืองช็อกเหลืองนะครับแล้วช็อกเหลืองนี่เวลาเขาหลุดออกไปนะครับเขาจะพอเหลืองเขาหาเขาเสื่อมไปนะครับเขาก็จะกลายเป็นสีขาวๆนะครับนะครับเริ่มมีขาวแล้วครับเขาเริ่มขาวๆลางๆนะครับนะครับ นี่ครับนะครับ เริ่มจะบางไปแล้วครับบางแล้วครับคืออันนี้ถ้าตรงนี้หลุดไปแล้วครับอันนี้หลุดไปแล้วนะครับหลุดไปแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับคือเขาไม่ใช่พวกแก้วไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่อะไรครับเขาเป็นผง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 กายสิทธิ์ผงวิเศษผงวิเศษหรือผงช็อกเหลืองนะครับ ผงที่ท่านทำขึ้นมาผสมอยู่ในวัดอยู่ในพระนี่ครับอยู่ในพระสมเด็จ สวยงามครับไหมครับ สวยงามนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับดูเม็ดกรวดเม็ดทรายครับดูครับ เพราะพระนี้พระนี้สร้างด้วยปูนปูนภูเขาปูนขาวนะครับแก่ปูนขาวครับท่านบอกไว้เขาเคยมีหลาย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 ตำราบันทึกไว้พระสร้างสองสามเก้าศูนย์ แก่ปูนขาวนี่นี่ครับ คือแบบธรรมชาตินะครับคือแห้งแห้งแห้งนะครับแล้วก็มีเหล็กไหลผงไฟดำมีดินศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับ ในข้างในก็จะมีเหมือนเหมือนเขาเหมือนเราปลูกบ้านครับจะผสมปูนนะครับเขาก็จะมีหินมีเม็ดกรวดเม็ดมีหินเขียวหินนะครับผสมเข้าไปเพื่อให้เกาะนะครับนะครับเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกเม็ดเหลืองๆพวกนี้ครับก็เม็ดเหลืองๆเม็ดผงวิเศษเนี่ยก็คือเอาไปไว้เกาะเนื้อให้เกิดความคงทนนะครับยังมีผสม เส้นเกศาของท่านนะครับนี่เกศาลูกหัวโตครับ นี่ครับมีองค์เดียวครับองค์นี้ครับคือพิมพ์นี้มีทั้งช็อกเหลืองแล้วก็มีเกศาด้วยมีองค์เดียวครับสวยครับโอ้โห สวยงามครับ มีทั้งบางองค์ก็จะมีแต่ช็อกเหลืองบางองค์ก็จะมีเกศาแต่ไม่มีช็อกเหลืองนะครับไม่เหมือนกันนะครับคือองค์นี้หลุดได้ยังไงครับ นะครับ คงจะเหลือนะครับมาใส่นะครับ นะครับ เลยมีสองอย่างเลยครับ เส้นเกศาเยอะเลยครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับบางองค์เยอะกว่านี้ครับบางองค์มีน้อยองค์นี้ถือว่ามีไม่เยอะครับ เหล็กไหลผมให้ดำดำดำครับพวกเหล็กไหลนะครับ เกศาครับ เกศาเหมือนเส้นเอ็นเลยครับแต่เล็กมากครับ เล็กเป็นมิลครับมิลนะครับ เล็กมากครับ ศูนย์จุดสาม มิล ศูนย์จุดสาม มิลเล็กๆนะครับ บางองค์บางชิ้นก็ การเปลี่ยนแปลงนะครับทะลุออกมา เส้นเกศาครับ เกศาท่านมีชีวิตนะครับดูครับ สวยงามครับ เดี๋ยว บางท่านไม่เคยเห็นผงช็อกเหลืองนะครับจะได้เห็นไหมครับนี่คือผงช็อกเหลืองครับ นะครับพระแท้ๆจะมีครับแต่ว่ามีน้อยมีมากยุคปลายก็ยังมีครับเมื่อกี้องค์ที่ผ่านมาผมลงนะครับยังมีผงนี้เลยครับ นี่คือ ดี เอ็น เอ ของท่านครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับวัดระฆังนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พระวังหน้านะครับ นี่คือยุคต้นครับเนื้อหยาบๆนะครับ ดูครับ สวยครับมีมวลสารที่สวยได้เลยครับ มีมวลสารที่สวยครับ สวยงามครับ มีมวลสารที่สวยได้เลยครับดูครับดูสวยครับดู สวยครับดู มีหลายแบบนะครับเห็นไหมครับ แบบธรรมชาติครับท่านโลท่านคลุกเคล้าสมกับปูนเลยนะครับไม่ใช่มาโรยนะครับคลุกเคล้ากับปูนนะครับเพราะว่าพระที่เขาหลุดเขาเสื่อมเขาก็เทาะออกมาครับเขาจะเห็นอยู่ด้านในครับนะครับบางองค์ครับคือดูเขาจะกระเทาะกระเทาะเสร็จก็เห็นด้านในครับเนี่ยในด้านล่างครับ ก็เทาะออกมาพระแล้วเหลืองๆก็อยู่ด้านในมีครับเขาผสมเลยครับไหมครับนี่ครับโผล่ออกมาไหมครับครับ เขาผสมอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ผสมอยู่กับให้คือให้ยึดเนื้อครับเพราะเป็นปูน คือครั้งแรกคิดพระทำไมพระเกาะมีส่วนที่เกาะมีที่ยึดนะครับนะครับแล้วก็มีผงเหลืองผงดาวกระจายอยู่ด้วยนะครับนี่คือพระยุคต้นที่เขาหากันครับ พระนี้เขาหากันมานานมากนะครับ แต่เราก็ไม่ได้อะไรครับเพราะว่าแล้วแต่บุญใครจะเจอครับ นี่คือผงช็อกเหลืองผงดาวกระจายที่ท่านผสมไว้ในเนื้อพระนะครับ นะครับส่วนมากเป็นพระรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องเหลืองธรรมดาครับนั่นคือเป็นพระยุคใหม่นะครับยุคใหม่นะครับ นี่คือยุคต้นเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ใช้กล้อง สิบเอส สองเข้าไปโน้ตเป็นสเป็นโน้ตเป็นเป็นเป็นทองนะครับโน้ตเป็นทองครับดูครับ สวยงามครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเพชรพลาสติกไม่ใช่อัญมณีไม่ใช่แก้วไม่ใช่เดซิ่งนะครับ นะครับเขาเรียกผงวิเศษนะครับผงวิเศษดาวกระจายท่านนะครับว่าสียังไม่เหมือนกันเลยครับไหมครับ เล็กมากนะครับแต่ออกมาเป็นเหลี่ยมเป็นยาวเป็นเส้นเป็นขอบเป็นตัดไม่เหมือนกันครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับ ท่านคงตัดมีวิธีการตัดนะครับเล็กมากครับเล็กมากครับดูครับเป็นผงวิเศษอ่ะ เขาว่าเขาบอกว่าพระธาตุของท่านอ่ะออกมาหลายสีเป็นทองสีทองก็เนี่ยอยู่ในเฉด เฉดที่เขาประเมินกันไว้ว่า ของศักดิ์สิทธิ์ของขัวโตที่ปลุกเสกมาจะออกเป็นเพชรพระธาตุพระธาตุแล้วก็จะมีหลายสีมีสีทองสีเหลืองสีส้มสีเขียวสีม่วงสีหลายๆสีครับ นะครับสี สีชมพูนะครับนะครับมีหลายสีแล้วไปเอาไปเอาไป ไปตรวจสอบ ครับก็ออกมาเป็นไม่ใช่เป็นพวกอัญมณีไม่ใช่แก้วไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เลยคือเป็นออกมาเป็นแคลไซต์เป็นพวกดินนี่ครับไม่มีค่าครับ ก็ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อนะครับนะครับ สวยๆครับเห็นไหมครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ